ทดสอบอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะคะ ไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้ สองพันสามร้อย วัตต์นะคะ หินเจียตัวนั้นประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์นะคะ อ่ะ ไม่ต่อไฟบ้านนะคะ ลองเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะคะ สิบสอง โวลต์ อันนี้เราต่อกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า เราจะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ให้ดูนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราไม่มีต่อกับไฟบ้านเลยนะคะ เราต่อกับปลั๊กพ่วงไว้แล้วนะคะ ลูกค้า สายปลั๊กพ่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะคะ ว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง เดี๋ยวลองเปิดทีวีดูนะคะ โอเค ทีวีของเราใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดพัดลมนะคะ
เป็นทั้งชะนี เป็นทั้งไม้กันหมาเลยอะ
พัดลมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราต่อเปิดโน้ตบุ๊กนะคะ โอเค โน้ตบุ๊กใช้งานได้นะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ดูนะคะ โอเค ชาร์จแบตติดนะคะ ลูกค้าใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวแนะนำให้ลูกค้าเตรียมแบตเตอรี่ให้เพียงพอกับการใช้งานด้วยนะคะ
บางทีสับสน ว่าทนทำไปทำไม เพราะไม่มีใคร ตรงใจมาเป็นเจ้าสาว ช่วยงานทุกคราว
ใช้หม้อแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ ต่อเข้าอะแดปเตอร์อินเวอร์เตอร์ครับ
แกนบวก เอ้ยแกนลบ